ก็มีสาทรตรงสถานีโทรศัพท์กับตรงนี้
รู้หมดว่าดิคิวที
ชิมก่อนแชร์
พี่พบมีกล้องใหม่แล้วเร็วไปถ่ายยังไง
เปิดอะไรที่ จะมีทุกคนอย่างคุณ C A Z เหมือนตัวโปรแกรม ก็ บำรุงราษฎร์ เรา บอกปั๊บเจ้าถามที่โดนด่าความลับอยู่ เข้าใจไหมเพราะเขายังไม่อะไรมาก เราพยายามออกมาปั๊บ จะบอกว่า เฮ้ย คุณน้องดา แต่เปาโลมันบอกเรา
ในยุคสมัยนี้จะเป็นอย่างไร ทุกๆคำถามจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางหลายท่านด้วยกันค่ะ รวมถึงผู้บริหารจากองค์กรชั้นนำที่จะมาร่วมเวทีเสวนา เพราะว่าถ้าเกิดเซนอยู่บนเวทีนี้คนเดียวเวทีใหญ่เกินไปใช่ไหมคะทุกท่าน แต่ว่าวันนี้เนี่ยอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ตามวันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีคำ
สื่อสารสร้างความเข้าใจกับทั้งบุคลากรของเราเอง รวมไปถึงบุคลากรขององค์กรที่เข้ามาเป็นพันธมิตรกับเรา หรือว่าเป็นผู้ที่ให้ความกรุณาให้เราไปดูแล
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การสื่อสารในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพทำยังไงให้สุขภาพของทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีสุขภาพที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีไลฟ์สไตล์
ที่คุณหมอก่อนคุณหมอวริศพลค่ะความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพเชิงป้องกันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็พบว่าในปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ในการดูแลสุขภาพนะครับก็เปลี่ยนไปมากนะครับเมื่อก่อนก็คือจะมุ่งเน้นไปที่โฟกัสไปที่
ปัจจัยต่างๆที่สำคัญต่อการมีสุขภาพที่ดี นะครับชุด
ซึ่งมีไม่กี่คน
Generation ที่หลากหลาย
แต่ว่าด้านล่างๆเนี่ยนะครับเป็นเด็กรุ่นใหม่หมดเลย
ค่ะ
เพราะ ความเข้าใจนะฮะความเอาใจใส่นะฮะ
ทั้ง 4 ท่านนี้นะครับจะยังอยู่บนเวทีนะครับ backstage ก็จะ
การช่วยผลักดันให้เขา มีพัฒนาการในเรื่องของ healthy culture นี่อย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับผมคิดว่าด้วย
ค่ะ
Healthy Together โปรแกรมที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยผมว่าเราสามารถที่จะเจาะเข้าไปแล้วก็ได้ศึกษาและได้ทราบถึงลักษณะของไลฟ์สไตล์ขององค์กรของหลายๆคนในองค์กรว่าเป็นอย่างไรเพื่อที่เราจะได้ให้คำแนะนำ
ค่ะ เหมือนกันเพราะฉะนั้นการทำงานไปด้วยและมีสุขภาพที่ดีไปด้วยเป็นเรื่องสำคัญมากใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเราอยู่ที่ทำงานนี่น่าจะเป็นระยะเวลาบางทีอาจจะยาวอยู่ที่บ้านด้วยซ้ำนะครับใช่ไหมฮะทำงานอยู่ที่บ้านพนักงานของเราในองค์กรเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ดูว่าพนักงานเนี่ยมี การดำรงชีวิตที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมากน้อยแค่ไหนมีอะไรที่ควรจะต้องไปปรับแก้บ้างอย่างนี้
ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ มันเกิด fact เนี่ยมาจากความเสี่ยงพวกนั้นจริงหรือไม่นะแล้วนำแบบเนี่ยประเมินไปประเมินที่โอเรกอนโอเรกอนออก
ค่ะ
report มา
หลายท่านทีเดียวแล้วตอนนี้เก้าอี้มาแล้วนะคะเซนต้องขยับแล้วเพื่อที่จะ เชิญให้ทุกๆท่านได้เข้าสู่ section ที่1นะคะวันนี้เรามีหัวข้อ section นี้ก็คือทิศทางการผลักดันในการเป็นผู้นำด้านส่งเสริมสุขภาพองค์กรของเครือโรงพยาบาลพญาไท เปาโลโอกาสนี้ขอเรียน
ถึงทิศทางในเรื่องของแนวโน้มกับการสัมมนาในวันนี้ แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในองค์กรกับคนรุ่นใหม่กับสถาบันการรักษาเนี่ยค่ะมันจะเป็นยังไงในอนาคตนะคะค่ะ
ครับทางโรงพยาบาลในเครือพญาไทเปาโลให้ความสำคัญกับเรื่องของการป้องกันโรคด้วยนะครับนอกเหนือจากการรักษาโรคในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีความร่วมมือกับองค์กรต่างๆที่เป็นพันธมิตรบริษัทซึ่งเป็นลูกค้าของเรานะครับในการดูแลสุขภาพของพนักงานขององค์กรเหล่านี้นะครับและเราก็ได้มีการพัฒนาร่วมกับทางมหาวิทยาลัยในต่างประเทศก็คือ Oregon Health and Science University ที่อเมริกาในเรื่องของการพัฒนา แบบสำรวจที่จะได้ศึกษาถึงพฤติกรรมของบุคลากรต่างๆในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเองในแต่ละวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเขาเรื่องของการทำงานของร่างกายนะครับความแข็งแรงเรื่องของการทำงานของสมองเรื่องการนอนหลับพักผ่อนแล้วก็ข้อมูลต่างๆอีกมากมายทั้งหมด9โมดูลด้วยกันซึ่งเราได้พัฒนาขึ้นมาร่วมกับทางโอเรกอนนะครับแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ในช่วงที่ผ่านมาในการประเมินแล้วก็ ประเมินถึงความเสี่ยงทางด้านสุขภาพของบุคลากรเหล่านี้นะครับเราก็ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นแนวทางในการที่จะเข้าไปให้ความรู้ความเข้าใจเป็น health intervention เข้าไปเพื่อที่จะได้ปรับในส่วนของพฤติกรรมของบุคลากรขององค์กรต่างๆที่เราเข้าไปให้บริการนะครับโดยความร่วมมือกับทาง HR ขององค์กรเหล่านั้นด้วยนะครับเพื่อนำไปสู่การมีวัฒนธรรมทางด้านสุขภาพที่ดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะได้เกิดการปรับเปลี่ยนอุปนิสัยของแต่ละบุคคลให้ดูแลสุขภาพได้อย่างดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะคือเราเน้นในเรื่องของตัวโปรแกรมที่เฉพาะกลุ่มเฉพาะคนมากขึ้นถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็เราก็จะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนของบุคลากรต่างๆในเรื่องของการดูแลสุขภาพของเขานะครับ เราอยากจะให้เกิด การขับเคลื่อนแบบทั้งองค์กรนะครับไม่ใช่เฉพาะ คนใดคนหนึ่งในการดูแลสุขภาพตัวเองแต่ว่าทั้งองค์กรนั้นมีความตื่นตัวแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองทั้งองค์กรครับ
ค่ะเรียนถามพี่เก๋ค่ะอยากเรียนถามถึงในเรื่องของทิศทางเรื่องของธุรกิจการเดินของทางโรงพยาบาลจากเนี้ยค่ะจะเดินไปในทิศทางไหนหลังจากที่โควิดเองก็เหมือนจะกลับมาอีกรอบนึงแล้วด้วยซ้ำจากการที่จีนเขาออกมาพูดในเรื่องนี้ค่ะ
อืม
เดินยังไงคะของโรงพยาบาลค่ะ
ครับ ต้องบอกเราเตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของการใช้ดิจิทัลมาช่วยอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยเรามีการใช้เรื่องของระบบ telecare นะครับสามารถปรึกษาแพทย์ออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง 7 วันนะครับเรามี แอปพลิเคชัน Health Up เนี่ยที่จะให้ข้อมูลให้ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโรคอุบัติใหม่ต่างๆนะครับดังนั้นการคัดกรองการเตรียมตัวต่างๆนะเราเตรียมพร้อมแล้วใช้เรื่องของเทคโนโลยีมาช่วยทำให้มั่นใจได้ว่าปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นโรคอุบัติใหม่จะเกิดขึ้นอะไรก็ตามนะครับเรามีความพร้อมในการคัดกรองแล้วก็ detect แล้วให้ข้อมูลกับคนไข้อยู่ตลอดนะครับ
มองภาพรวมและถามภาพรวมในธุรกิจในโรงพยาบาลนะคะไม่ใช่เฉพาะเครือพญาไทเปาโลอย่างเดียวมองว่ามันจะ growth หรือว่ามันจะเป็นทิศทางไหนต่อจากนี้อะคะ
คิดว่าหลังจากที่โควิดหมดไปนะครับการเดินทางง่ายขึ้นนะครับจะเห็นว่าคนไข้ต่างชาติเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะครับการฟรีวีซ่าในกลุ่มคนไข้จีนเป็นต้นนะครับพวกนี้จะทำให้ประเทศไทยนะครับเป็นmedical tourism นะครับ hub จริงๆแล้วก็เชื่อว่าโรงพยาบาลพญาไทเปาโลเนี่ยมีความพร้อมในการดูแลสุขภาพทั้งคนไทยด้วยแล้วก็ต่างชาติด้วยนะครับ
ได้ถามทางพี่อ้วนในฐานะดูแลเรื่อง HR นะคะปัจจุบันเนี่ยองค์กรเนี่ยความสำคัญกับบุคลากรเนี่ยเพียงพอไหมและต้องเน้นเรื่องอะไรเพิ่มขึ้นมากคะในมุมที่พี่มองอะค่ะ
คือจริงๆ พี่อ้วนว่ามันถึงเวลาที่เราต้องส่งมอบการมีสุขภาพดีไปสู่บุคลากรในองค์กร ดังนั้นเนี่ยจริงๆตัวพญาไทเปาโลเองเนี่ยเราไม่ได้คิดแค่ว่าเราจะทำให้เฉพาะบุคลากรเรามีสุขภาพดี เราอยากส่งต่อความมีสุขภาพดีเนี่ยไปสู่สังคม ดังนั้นเนี่ยแต่เราก็เริ่มต้นที่คนของเราก่อน เพราะเราเชื่อว่าการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยมันเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตที่ดีไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามดังนั้นเนี่ยเราจึงออกแบบอย่างที่อาจารย์ยงยุทธพูดไปก็คือ intervention ตัวนี้เรานำตัว LGS เนี่ยมาออกแบบแล้วดีไซน์เป็นกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพที่เหมาะกับในแต่ละบริบทขององค์กรนั้นๆค่ะ
สังคมไทยมีพอหรือยังคะพี่อ้วนอยากเรียกร้องให้องค์กรอื่นๆเนี่ยดำเนินการในรูปแบบแบบนี้ไหม
คือจริงๆต้องบอกว่าเราพยายามมาตลอดนะคะตั้งแต่เราขึ้นโมเดลเนี่ยเราอยากให้ทุกๆองค์กรเห็นความสำคัญของคนเพราะต้องบอกว่าหลายๆองค์กรก็บอกว่ามันคือ asset ที่สำคัญดังนั้นเราจะดูแล asset เนี้ยยังไงให้เกิดคุณค่ากับองค์กรและคุณค่าต่อชีวิตเขานั้นพี่อ้วนก็อยากจะเชิญชวนทุกองค์กรเลยค่ะหันมาใส่ใจในเรื่องสุขภาพของบุคลากรแล้วคุณจะรู้ว่ามันจะมีคุณค่ามหาศาลกับองค์กรนั้นๆเลยค่ะ
สุดท้ายค่ะพี่หมอสรุปให้หน่อยค่ะเทรนด์เรื่องของทิศทางการรักษาหรือการดูแลในอนาคตมันจะเป็นยังไงสำหรับประเทศไทยอะค่ะ
ผมว่าสิ่งสำคัญมากคือการป้องกันครับเรื่องของเวชศาสตร์ป้องกันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ การปรับพฤติกรรมชีวิตไลฟ์สไตล์ให้เหมาะสม เพราะว่าไลฟ์สไตล์เป็นสาเหตุของโรคสำคัญหลาย ๆ โรค ซึ่งเป็นโรคเรื้อรังนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานโรคอ้วนไขมันในเลือดสูงอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งทั้งหมดเหล่านี้ถ้าเราสามารถปรับพฤติกรรมชีวิตของเราให้เหมาะสมได้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วก็จะสามารถป้องกันโรคร้ายเหล่านี้ไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่ให้มันเดินหน้าต่อไปได้นะครับผมเชื่อว่าสุขภาพที่ดีเราสามารถออกแบบได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราเอง แล้วก็องค์กรของเราเราสามารถจะปรับพฤติกรรม แล้วก็สุขภาพของเราให้ดีขึ้นได้ครับ